เป็นไงบ้างสบายดีไหม <laughs> ไปทำท่าไหนถึงเข้าโรงพยาบาลนี่
อืม
ไปชูนิ้วใส่ใครแล้วเปล่า
<laughs>
ไม่มีอะไรจะให้ดิ
<laughs>
อ่ะ ไม่เอาเหรอ อ่ะ
เฮ้ย
<laughs> ยังไว้เลย
ขอบคุณที่กำลังใจ
วันนี้นะฮะเราจะเดินทางไปที่จังหวัดยะลานะครับเพื่อไปเยี่ยมน้องกำมะลูดินหรือว่าตัวตึงยะลานะเพราะว่าน้องเขาเนี่ยไม่สบายเป็นอาทิตย์แล้วนะทุกคนแล้วก็แบบเข้าโรงพยาบาลด้วยก็คือหนักเหมือนกันนะค่อยไปคุยรายละเอียดกับน้องเขาดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่ยะลาก่อนนะใช่ก็ระยะทางเนี่ยจากบ้านผมไปยะลาเนี่ยประมาณ100 กิโลได้นะ เกือบๆหรืออาจจะถึงประมาณนั้นนะคือ1 ชั่วโมงขับมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยเดี๋ยวผมไปถอนตังค์แป๊บนึงเราจะได้แบบเป็นเหมือนกับว่าเล็กๆน้อยๆให้ค่ารักษาพยาบาลให้แกก็ได้มางดใช้บริการชั่วคราว ลองธนาคารอื่นได้ไหมแต่ว่าผมใช้กรุงไทยอยู่นะผมลองธนาคารนี้เลยกัน ดึงออกไม่ทัน ทุกคนมันปิดไปแล้วผมดึงออกไม่ทัน เฮ้ยทำไงเนี่ย <laughs> ดึงนี่ขาด <laughs> เดี๋ยวเราต้องถอนเพิ่ม มันต้องถอดเพิ่มมันจะได้เปิดอีกครั้งหนึ่งงั้นเพื่อดึงออกมา
เดี๋ยวเด้อ
โอเคเดี๋ยวเราจะออกเดินทางแล้วนะไปยะลากันมันจะมีความตื่นเต้นอยู่ตรงที่ว่า มันจะมีเป็นเทือกเขาทุกคนเทือกเขายีราฟแบนะใช่ก็วันนี้เรามากับมอเตอร์ไซค์ด้วยก็ถือว่าท้าทายดีแต่ว่าผมเองก็เคยแล้วแหละคือถ้าคนที่ไม่เคยอ่ะแล้วแบบต้องขึ้นเทือกเขาเนี่ยมันต้องผ่านเทือกเขาไงแล้วมันก็จะมีความตื่นเต้นแล้วก็ยากเพราะมันจะเป็นโค้งอย่างเงี้ยทุกคนใช่แต่ว่าผมคิดว่าผมไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าผมก็เคยไปแล้ว น่าจะได้นะโอเคไป let's go
แบบฟิซ่า
ใส่กับครับ <laughs> เออจำได้โอเคตอนนี้นะฮะเรามาถึงที่โรงพยาบาลรามันแล้วทุกคนนะ แม่น้องบอกว่าอยู่ที่ตึกสีส้ม แม่น้องบอกว่าเป็นตึกสีส้มก็น่าจะตึกนี้นะ แต่ไม่รู้ว่ามันเข้าทางไหนอะไรยังไงอ่ะทุกคนเพราะผมไม่เคยมาไง อาจจะต้องข้างหน้านู้นก็ได้ เดี๋ยวไปดูข้างหน้านู้น อะไรกันครับ <laughs> อ๋อหนูเจอแล้วเจอแม่น้องแล้ว
แต่ว่า เที่ยงอ่ะเข้าได้
อ๋อเข้าได้ตอนเที่ยง
กี่นาทีอ่ะเที่ยง
เอ้ยมาหรอ อีก10 นาที
แต่ถ้ามีบัตรไม่เป็นไรบัตรเข้าได้แต่ว่าเข้าได้คนเดียวแหละ
อ๋อ ก็สรุปก็คือผมยังเข้าไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่มีบัตรผมมาในฐานะเยี่ยมผู้เยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องรอช่วงเที่ยงมาเดี๋ยวนะก็ประมาณอีก10 นาทีไม่นานมากนะทุกคนนะใช่แต่ถ้าเป็นแม่น้องไม่เป็นไรเพราะแม่น้องมีบัตรอยู่แล้วไงแบบบัตรแบบเข้าออกได้ตลอดใช่แต่ผมไม่มีโอเคเดี๋ยวเรารอฮะทุกคน ตอนนี้นะฮะเรามาถึงที่หน้าห้องน้องแล้วนะผมก็แอบเห็นนั่นแหละว่าน้องกำลังนอนอยู่ตอนนี้แม่น้องเข้าไปก่อนนะ ส่วนผมเดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง ดิงโอ้ดิง ทำอะไร ทำอะไรดิง
เล่เล็กเนี่ย
ดิงเป็นอะไร
ใครมาใครแล้ว
ดิงเป็นอะไรเฮ้ย
ดีใจไหมใครมา
นึกขึ้นเหรอ
นึกใครหลังมาแล้วใครมาสลับกันเลยสลับกันเลย
เอ๊ะ
สลับกันเลย
สลามกันสลามกัน
อ่ะสลับกันเลย
ดีใจไหม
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 ต้องคุยต้องบอกเอาแต่หัวเราะ
ยิ้มเลย
เอดีใจกลับบ้านแล้วแล้วจะไม่กลับ
ฮะ นี่จะกลับบ้านไหมฮะนั่งเลยล่ะจะกลับบ้านไหม
เนี่ยบอกก่อน
จะกลับบ้านไหม
ยืนก่อนเร็ว
เย้หน่อยเนี่ยอาการนี่เป็นยังไง
เนี่ย
ดิงร้องไห้ทำไมดิงร้องไห้ทำไมซึ้งเหรอ ดิงร้องไห้ทำไม ดิงซึ้งเหรอดิง ร้องไห้อะ ซึ้ง น่าจะซึ้งที่ผมมาเยี่ยม ดิง
รอกินด้วย
เอ้ยร้องไห้จริงด้วยเนี่ยคือวันนี้นะฮะน้องสามารถกลับบ้านได้แล้วนะหมอบอกมานะฮะทุกคนก็ตอนนี้น้องเขากำลังจะเตรียมตัวกลับนะจริงๆอ่ะก่อนหน้าเนี่ยคืออาการหนักมากนะอันนี้คือเหมือนน้องดีขึ้นมากโยเป็นอะไรนะกะยา
ใครเลือก
ไข้เลือดออกแล้วก็มีภาวะเสี่ยงด้วยใช่ไหม คือหนักหนักที่แรกอ่ะน้องเขาอยู่ข้างนอกเองนะแต่พออยู่สักพักหนึ่งอ่ะเขาให้ย้ายมาอยู่ข้างในก็เพราะว่าน้องแบบค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นอาทิตย์นะโยอยู่กี่วันได้
4 วัน
4 วันเหรอไม่ใช่ว่าเป็นอาทิตย์เหรอเพราะว่ารู้สึกว่าโยม
ใครงั้น ถ้าตั้งแต่วันศุกร์เราจะสอน
ตั้งแต่วันอายโยใช่ไหมใช่เขาน้องเขาป่วยตั้งแต่วันอายโยแต่ว่าน้องเขาก็ยังแบบไปบ้านผมอะนราธิวาสไปสลามอะไรเงี้ย
นะมาทางนี้นะทางนี้แบบอุ้ม
หลังจากนั้นก็คือป่วยหนักเลยจนกระทั่งวันเนี้ย
ถ้าจะให้คนนี้อุ้มมาหา
เราจะให้คนนี้อุ้มเหรอ
ใช่
อ่ะปิ๊กอุ้มดิ
อ่า เดี๋ยว
ที่คนนี้ไปที่กับเดไม่ไป น้องป่วยตั้งแต่วันนายอน้องไปหาผมที่บ้านใช่ไหมกี่วันแล้ววะนี่วันที่6รายโยประมาณ28นะ28เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งนะ คือรูปอะรูปที่แม่น้องส่งมาทุกคนคือแบบสงสารมากแม่ส่งวิดีโอส่งรูปมาให้ผมตลอดไงแบบหน้าแกคือดูโซมันแล้วก็แบบตาคือแบบจะร้องไห้อะไรเงี้ยทรมานอะดูแล้วสงสารแบบสายน้ำเกลือเต็มเลยทุกคนนะ ใช่อันนี้คือดีขึ้นมากเลยนะไม่มีสายน้ำเกลือแล้วทุกคน ใช่เดจะกลับบ้านแล้วเหรอ
เนี่ย
วันนี้ผมมาเนี่ยเป็นวันที่น้องได้กลับบ้านพอดีนะ
เนี่ย
ดีใจไหมหรือว่าอยากอยู่ต่อดีใจไหม
ดี
ดีใจเหรอจะได้กลับบ้าน
โนแกะโน
นี่บอกที่กล้องบอกที่กล้อง
ทางกล้องทางกล้องดีใจครับ
ดีใจ
ดีใจเหรอแล้วอยู่โรงพยาบาลเป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้างเจ็บไหม เจ็บเหรอเจ็บตรงไหนเจ็บที่หัวเจ็บที่ท้องหรือว่าเจ็บที่ไข่
tunjukอ่ะ นี่นี่ที่หัวใจ
เจ็บที่หัวใจเหรอ ตรงนี้เหรอหมอฉีดยาเหรอ เอาใส่น้ำเกลือเหรอ
เพิ่งถอออก
โอ้ยธรรมดาแล้วค่าใช้จ่ายเยอะไหมนี่ ไม่เยอะเหรอ
ไม่ได้บัญชีเยอะเยอะสิในเขต
อ๋อเป็นคนในเขตก็เลยฟรีใช่ไหม โอ้ยเด้อแล้ววันก่อนไปให้ตังค์ ไปให้เป็นค่าใช้จ่ายเงินวันก่อนเอาไปทำอะไร ฮะ คือค่าใช้จ่ายฟรีใช่ไหมแต่ว่าแม่น้องก็ต้องลางานนะกะยาลากี่วันละ
4 วัน
4 วันนะฮะคือต้องดูแลอย่างใกล้ชิดไงทุกคน ก็ไม่ได้ไปทำงาน4 วัน เฮ้ยดิงแล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหม เอ๊ะ ไปโรงเรียนไหมพรุ่งนี้
ไป
ไปใช่ไหมเพราะว่าวันนี้วันอะไรวันนี้วัน พฤหัสพรุ่งนี้วันศุกร์เฮ้ยไปว่าไม่ต้องไปแล้วพรุ่งนี้ค่อยไปวันจันทร์เลยเอาไหมเอาไหมพรุ่งนี้ลาอีกวันหนึ่งเอาไหมจะไปเรียนเหรอ จะไปเรียนเหรอทำไมคิดถึงเพื่อนคิดถึงครูเหรอ เพื่อนเรียนถึงบท10แล้ว ดิงยังอยู่บท5อีกดิง <laughs> ดิงขาดเรียนอาทิตย์หนึ่ง อ่ะแบบมีอะไรจะให้ดิง เป็นค่า ขนมแล้วกันเล็กๆน้อยๆนะ อ่ะ เอาไหม อ่ะ ไม่เอาเหรอ อ่ะ <laughs> อย่างไวเลยอย่างไวเลยอย่างไวเลย <laughs> อย่างไวเลยพอแบงค์พันยังไม่ทันยืดอีกเมื่อกี้นะเอามือแล้ว โอเค
บอกกล้องด้วยผมได้กลับบ้านแล้ววันนี้
อ่ะบอกก่อนเลยผมได้กลับมาในวันนี้
ผมได้กลับบ้านแล้ววันนี้
มีแฟนคลับหลายๆคนให้กำลังใจดิงนะครับแบบขอให้ดิงหายไวๆดูอาให้ดิงแบบไม่เป็นอะไรมากนะดิงอยากจะบอกอะไรเขาไหมบอกเลย ขอบคุณที่เป็นห่วงครับ
ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับขอบคุณที่กำลังใจ ผมหายดีแล้วครับ
โอ้น่ารักนะครับทุกคน โอเคประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ จะไปแล้วนะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วใช่ไหมไปเปลี่ยนชุดใช่ไหม เดี๋ยวเราถ่ายต่ออีกนิดแล้วกันนะ เฮ้ยโคตรเท่นี่ไงเปลี่ยนชุดแล้วนะฮะตอนนี้ ยิ้มเลยใช่ไหมเราจะได้กลับบ้านดิ ดีใจไหม ฮะ ฮะดีใจไหม ไม่พูดไม่จาเดี๋ยวเอาเงินคืนแล้วเดี๋ยว เนี่ยเด้อโอ้โหว่าจะเอาเงินคืนนะกำสั้นแน่นเลยเนี่ยไม่สบายจริงไหมเนี่ยดิง คนไม่สบายต้องไม่มีแรงดินี่ดู กำโคตรแน่นเลยทุกคน ตอนนี้เรามาส่งน้องแล้วนะน้องเข้าไปในบ้านนี้เมื่อกี้ทุกคนนะ นี่โอ้วิ่งได้แล้วอ่ะ โคตรไวเลย ไปจะกลับนาราละ เดี๋ยวไว้เจอกันนะ นะ จะไปด้วยเหรอ ฮะ อ่ะไปสลังกับแบบปี้ก่อนไป เด้อ โอเคถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์บอกเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
นี่หายป่วยว่ามาทำ YouTube เลย <laughs> โอเคไปแล้วทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆมาเยี่ยมน้องโอเคบ๊ายบาย
เกิดจากความรักความศรัทธามาประสานกัน